ต้องขออภัยคุณที่รักนะครับ คนดีทุกๆท่านนะครับ ตามที่สัญญากันไว้ในค่ำคืนนี้ว่าจะมาไลฟ์แต่เผอิญว่าติดภารกิจเร่งด่วนก็เลยต้องฝากเป็นคลิป ในการเปิดไพ่ทำนายดวงนะครับ วันนี้หัวข้อว่าถ้าทำแบบนี้แล้วชีวิตคุณเปลี่ยนแน่ๆเลยนะฮะให้เลือกสามใบเช่นเคยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ กดหัวใจกดไลค์หรือจะกดแชร์หรือจะกดเซฟไว้ก็ขอบพระคุณอย่างมากถือว่าเรายังมีกันและกันที่นี่เป็นพลังบวกแสดงมุทิตาจิต มีแต่จิตอันเป็นกุศลให้สำหรับท่านทุกๆท่านด้วยนะครับอ้าวเริ่มกันเลยนะครับโอมสิโรเมพุทธเทวันจเมธนังพเนสระพมะเทวตามหาเทโยปรมิตาภูชิตวาปการวันตาปการาเควตุมิเคเตพิธีปูชาคัจฉาภสะเทวมนุษย์สานังอัญชริยะจะนมัสสิวารายะ คุณทำแบบนี้ชีวิตคุณ ต้องเปลี่ยนแน่ๆเลยนะครับ เลือกมาหนึ่ง หนึ่งใบนะครับ มีใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามและท้ายที่สุดแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับไพ่เป็นที่ปรึกษาเรานะครับ ไพ่เป็นที่ให้คำแนะนำเปิดไฟเปิดแสงสว่างให้แล้ว เพียงแต่ท่านจะไปอยู่ที่แสงนั้นหรือเปล่าขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านเองจะทำหรือไม่ท้ายที่สุดเราเป็นผู้กำหนดนั่นเองนะครับ ใบที่หนึ่ง สอง และสามนะครับ ให้เวลาเลือกตั้งจิตตั้งใจนะครับระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระลึกถึงองค์เทพเทวดาที่เรามีให้ความเคารพนับถือนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง อาจารย์จะเลือกใบที่ วันนี้วันเสาร์ใบที่สามครับ แต่จะเลือกใบที่สามนะฮะลองทำนายดูนะครับ อ๋อ ถ้าทำแบบนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนแน่ๆแล้วทำแบบไหนล่ะถ้าแบบแบบนี้นะครับเอ่อภาพนี้จะเหมือนกับว่าคน คนที่ไม่สมบูรณ์นะฮะที่จะ ลงลงลงไปในในการแข่งขันหรือทำอะไรก็ตามแต่อันนี้คืออันดับแรกคืออัตตาหิอัตโนนาโถแต่ภาพนะครับจอภาพหรืออะไรก็ตามแต่เป็นสีแสงสว่างนั่นก็คือเป็นดวงอาทิตย์ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ อ่านะฮะ ก็หมายความว่าความพยายามของคุณไม่เคยทรยศแน่นอนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเองสู้ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะสู้เพียงลำพังคุณอาจจะสู้ด้วยลำแข้งของคุณเองคุณอาจจะสู้ด้วยความไม่สมบูรณ์ของคุณก็ตามแต่บางทีคนอื่นหรือคู่แข่งของเราเนี่ยโอ้ทำไมมีความสมบูรณ์อย่างเช่นคู่แข่งกันธุรกิจอย่างเงี้ยโอ้เขา perfect กันเหลือเกินแต่อย่าลืมนะครับอาจจะเขาอาจจะนิ่งอยู่แค่นั้นก็ได้แต่เราจะสามารถตะเกียกตะกายกันไป นะครับผมเพราะฉะนั้นจงพยายามเรามีลมหายใจอยู่แล้วใช่ไหมครับเรามีความพยายามอยู่แล้วเรามีพลังพละกำลังสองมือเท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นด้วยความพยายามด้วยความมานะด้วยเพียรบารมีของคุณเองด้วยสติปัญญาญาณนะครับสู้กันต่อไปรับรองว่าวันข้างหน้าของคุณเนี่ยสดใสสว่างอย่างแน่นอนนะครับและกระทั่งบางทีคู่แข่งของคุณเนี่ยเกิดความประมาทอีก เราก็เหมือนกระต่ายกับเต่าอะครับอ๋อเราเป็นเต่าแต่ท้ายที่สุดแล้วเต่าเราก็ชนะนั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับทำแล้วชีวิตเปลี่ยนแน่นอนสำหรับท่านที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับ โอ้ทำไมมีแต่ไพ่พลังดีทั้งนั้นเลยถ้าทำแบบนี้นะครับอ่า อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือใช่ไหมครับแล้วก็ around the world หรือในโลกของอินเทอร์เน็ตหรือในโลกของ metaverse หรือโลกของเสมือนจริงนะครับการให้ความร่วมมือการการที่เราตั้งจิตตั้งใจในการติดต่อสื่อสารหรือเราพยายามติดต่อสื่อสาร กับคนแดนไกลนะฮะถ้าเรามีความมุมานะมีความบากบั่นมีความเพียรด้วยความต่อสู้ไม่ท้อไม่ถอยนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเรื่องงานติดต่อเรื่องคนรักติดต่อเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับรับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนก็เช่นเคยครับมันก็ขึ้นอยู่อันนี้เหมือนกัน ความพยายามไม่เคยทรยศใครนะครับค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับแล้วความร่วมมืออย่างเช่นคุณไปขอความร่วมมือกับใครรับรองว่าเขาให้ความร่วมมือแน่นอนเพราะว่าคุณก็ดูน่าเอ็นดูดู มีความมุมานะนะครับเพราะฉะนั้นจะได้รับความร่วมมือจากเหล่ากัลยาณมิตรหรือคนที่ท่านไปขออย่างแน่นอนถือว่าเป็นไพ่พลังบวกนะครับอันนี้คือท่านไม่ได้ไม่ได้สู้คนเดียวอันนี้คือสู้คนเดียวแต่นี่คือมีการได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายเลยนะครับและก้าวไกลด้วยนะครับก้าวไปสู่อนาคตอันไกลอันยาวนานอันมั่นคงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารหรือแม้กระทั่งได้ ทำงานกับชาวต่างชาติหรือจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ พยายามนะครับแล้วก็ความร่วมมือได้ต่อไปใบที่สอง ก็มีแต่ไพ่พลังบวกอันนี้นะครับดูนะครับว่าตัวนี้จะเป็นเรื่องของอันนี้แสงสว่างนี่ก็แสงสว่างนี่ก็แสงสว่างเพราะฉะนั้นทำแน่นอนครับยิ่งทำนะครับชีวิตคุณเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแน่นอนเลยนะครับอันนี้คือ อุปสรรคไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาครับคุณมีความพยายามคุณมีปัญญาคุณมีวุฒิภาวะไม่ใช่ว่ามีกำแพงกั้นมีอุปสรรคกั้นคุณจะทลายกำแพงไปเลยเหนื่อยเปล่าครับแต่คุณมีความฉลาดมีความเฉลียวในการที่จะก้าวข้ามอุปสรรคนั้น นะครับด้วยปัญญาหรือด้วยวิธีการในการแก้ปัญหาของคุณนะครับเป็นการแก้ปัญหาอย่างแยบยลอย่างแน่นอนบอกแล้วครับว่ามหาเทพทำนายมีแต่ พลังบวกให้เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะเจออุปสรรคอุปหาปัญหาอะไรก็ตามแต่บอกว่าอุ้ยไม่ใช่หรอกตอนนี้ฉันเจออุปสรรคอย่างนี้มันไม่ใช่หรอกแน่นอนอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมนะครับเราเติมพลังที่ดีๆให้กับตัวเองสักวันหนึ่งสิครับสิ่งที่ดีๆมันก็ต้องอยู่กับเราเพราะเราเสพแต่สิ่งที่ดีๆใช่ไหมครับสิ่งที่ไม่ดีมันก็ต้องอยู่ไกลจากเราแน่นอนเพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองนะครับฝ่าฟันอุปสรรคนะครับแล้วก็เวลามีอุปสรรคนะครับอย่าท้ออย่าถอยนะครับท้อได้แต่ห้ามถอยเพราะว่าอยู่ข้างหน้าเรา โกลที่อยู่ข้างหน้าเรา เราต้องไปให้ถึงแต่ระหว่างทางนี่แหละครับ มันจะเป็นอุปสรรคและปัญหามากก็ขอให้สู้และก็พยายามต่อไป ให้กำลังใจกันทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านที่มีอุปสรรคหรือมีปัญหา หรือการสู้โดดเดี่ยวหรือการที่จะวิ่งไปหาทีมงานหรืออะไรก็ตามแต่หากัลยาณมิตรอะไรก็ตามแต่นะครับ ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่เราจะต้องต่อสู้เพื่อของวันพรุ่งนี้และเพื่ออนาคตตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะครับ ก็สู้กันต่อไปด้วยความปรารถนาดีจากมหาเทพทำนายครับ